ตามหาอะไรอย่างนี้มานานมากๆจริงๆ กระเป๋า Peak Design เน้นเบา ฟังก์ชันเยอะ ทนทาน ทุกคนใช้ได้หมด ถ้าคุณจะซื้อของบริษัทอะไรก็ตามเนี่ย คุณต้องดู ซี อี โอ ครับ อย่างผมบ้า Peak Design มากเนี่ย Peter Deering นะ เขาเป็น ซี อี โอ ของ Peak Design ชอบตั้งแต่ day one เลย รู้จักมาเป็น สิบ ปีแล้ว ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมอะผมซื้อ Peak Design เกือบทุกรุ่น แต่ไม่ครบทุกสี Product Peak Design ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ตัวแรกถึงตอนเนี้ยประมาณหลายเดือนก่อนอยู่ญี่ปุ่น สี Coyote ออกมา โอ้โห วิ่งไปร้านกล้องเลย คิดว่าจะมีไม่มีฮะ แล้วทริปล่าสุดเดี๋ยวผมก็ซื้อนี่มาฮะ Everyday Sling สี Coyote ซึ่งผมมีแล้วนะ Coyote มันมีความแบบมันทองก็ไม่ทองมันมีความแบบ luxury เห็นไหมแล้วก็นี่เลยซื้อเนี่ย Tech Pouch Tech Pouch ผมนี่เป็นใบที่ สามแล้วชอบมากรู้จักดีอยู่แล้วไม่ต้องเล่า ผมชอบเพราะมันแถมนี่มาด้วยนี่ ถ้าซื้อสี Coyote เนี่ยมันจะแถมมา แล้วผมก็มี Watch Pouch ด้วย ครบหมด เวลาซื้ออะไรต้องซื้อให้ครบนะฮะ ที่ผ่านมา Peak Design เขาทำกระเป๋ากล้องมา แต่คนเราถ่ายรูปน้อยลง คนไปถ่ายกล้องมือถือมาเยอะขึ้น เขาก็ไปทางด้านพวกมือถือที่ผมแอบงอน Peak Design มากคือสั่งแต่ iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง จบไปแล้ว iPhone สิบสาม ออกเพิ่งได้ของ iPhone สิบสอง ก็เลยหงุดหงิดมาก แต่นั้นเป็นช่วงแรกๆไงที่เขา transition ตัวเองจากพวกกระเป๋ากล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นพวก iPhone หนักๆเลยนะฮะกระเป๋ากล้องเขาทิ้งไหมเขาไม่ทิ้งออกสีใหม่มาบ้างมีแบบใหม่มาบ้าง ขนาดใหม่มาบ้างอ่ะเวลาไปเที่ยวกระเป๋าตังค์ Peak Design ที่ติดกับโทรศัพท์ผมก็ชอบมากมันเป็นตัวที่แบบออกแบบดีมากแล้วผมก็มีทุกสีนะเพราะรู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้อยากมีทุกใบทุกอย่างของ Peak Design สำหรับผมเนี่ยผมมอง Peter Deering เนี่ยใส่ใจทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น hook จะเป็นตะขอที่มาใช้เนี่ยแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างเคส iPhone สิบห้า ที่ไม่มีปุ่ม action มาผมเขียนไปโวยวายเขาส่งปุ่ม action ฟรีมาให้จากเมืองนอกโคตรเจ๋งและนี่คือตื่นเต้นที่สุดนะครับสั่งจากอเมริกามานะราคารวมๆกันโอ้โหสามร้อยเหรียญเป็นหมื่นเลยนี่ฮะ โอ้โห เอาตกพื้นเลย มันคือ Peak Design Collab กับ carryology carryology ครับ มันไม่ใช่แบรนด์นะ มันเป็น community ครับ คนรักกระเป๋าสนใจกระเป๋ามา แล้วเขาร่วมกับ Peak Design นะ คิดค้นสายกล้อง Camera Clip รวมถึงไอตัว iPhone ที่เป็น stand เนี่ย iPhone stand เป็นตัวเดียวที่ผมไม่ได้สั่ง เพราะผมมี สอง อันละ ตัวนี้ก็คือจะมีสีส้มตรงกลางเฉยๆ แต่ Capture Clip เนี่ยมีแล้วนะ สีดำไม่ได้สปอนเซอร์นะ พวกนี้คือซื้อเองนะฮะ ให้ดูนี่ สีสวยมากเลยฮะ ข้างหลังก็จะมีแบบเนี่ยเป็นดีไซน์ล้วนๆ นี่ถือว่าเป็น Capture Clip ที่แบบว่าจี๊ดสุด peak สุดดูมีโลโก้ข้างใน ไอ้สายข้อมือเนี่ยจริงๆแล้วผมก็มีเกือบทุกสีนะ แล้วไม่คิดว่าจะซื้อแล้วนะ แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าสวยที่สุด มันเป็นส้มแบบส้มไม่เสี่ยวอะ carryology ทุกตัวนะครับ มันจะมาพร้อมกับสีดำล้วนนะ ปกติเขาก็มีแยกขายอยู่แล้วนะครับ ผมก็ใช้อยู่แล้วนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมฮะว่า นี่เป็นอย่างนี้ ไอตัวเนี้ยที่ผมชอบมากสำหรับใครที่ไม่ยังไม่รู้จักคือทำเป็นกำไลข้อมือได้นะฮะเห็นไหม Capture Clip นะฮะก็ต้องมีเป้ก่อนติดกระเป๋าได้ Capture Clip รู้อยู่แล้วใช้งานยังไงนะฮะ เป็นอันหนึ่งของ Peak Design ที่ผมชอบมากเอามาถึงสายดีกว่า คือมันก็มีแบบสไลด์อันใหญ่สุด สไลด์ light เล็กตรงนึง แล้วถ้าเรามีกล้องเล็กๆเบาๆ leash ก็แบบลงมา เนื่องจากมันเป็นการ collapse นะ แล้วผมรู้สึกชอบหมดเลย จริงๆไม่อยากซื้อทุกสี เพราะมีอยู่แล้วหลายสีเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่มันใช้ดำล้วน และความหนาของตัวเนี้ยตัดไม่ขาดใช้ material ใหม่นะครับ ทุกตัวจะมากับใน hook สีดำส่วนตัวนะ เป็นสายที่หล่อที่สุดตั้งแต่ Peak Design เคยทำดำล้วน material อึดมาก แล้วก็นี่สีส้มนี่แหละ ราคาก็นี่ครับ นี่เลยมีแต่เป็นดอลลาร์นะ ยังไม่ได้ convert ให้ดู ถ้ากล้องไม่หนักนะครับ อันสั้นก็พอ ผมรู้สึกผมชอบดีไซน์อันสั้นมากนะ ดึงกล้องมาจับตรงนี้นิดนึง ยืดยาวฟึบ นี่แหละครับ ใส่กล้อง camera clip แล้วก็สายข้อมือ cuff เนี่ยที่ผมว่าสวยที่สุดของ Peak Design เดี๋ยวไปรีวิว Outdoor Line กันต่อครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งอะที่เขามี crowdfunding กระเป๋าล็อตนี้ เป็นคอนเซปต์แบบ outdoor outdoor หมดเลย Outdoor Line ของ Peak Design เนี่ยนะครับ จองทั่วโลกไปนะ ใน Kickstarter มากกว่าร้อยล้านบาทเลยครับ ให้ดูใบใหญ่สุดเลยนะ สี่สิบห้า ลิตร ผมสั่งกับ Peak Design มาเยอะมากนะครับ ทุกแบบทุกรุ่น แต่ของยังไม่ได้ไง เขาบอกให้ยืมมารีวิวก่อนไหม เอามาเลยพี่ ของผมรอเดือนหน้า เดี๋ยวมันอีกนาน นี่คือ Outdoor Backpack สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ราคา หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หน้าตาอย่างนี้เลยปึ๊บนี่มี สาม สี สีขาวนะฮะ ฝรั่งเรียกว่าสี cloud คือมันสีขาวนั่นแหละ cloud คือเมฆ สีดำ แล้วก็สีแดงเลือดหมูเขาเรียกว่า Eclipse ดูดิ มันจุผมในครึ่งตัว กระเป๋า Peak Design อ่ะ เนี่ยครึ่งตัวผมอ่ะ ไม่ลงลึกนะเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิป สาม ชั่วโมงไม่เอา คือตัวนี้การออกแบบเนี่ย outdoor จริง คือปกติ Peak Design ที่ผมมีมันจะเป็น pad หนาๆ แล้วมีพวกฟังก์ชันอะไรเยอะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าคุณจะเอาไปใส่กล้องเนี่ย ก็ซื้อ cube มันเอง มันออกแบบเป็นกระเป๋าที่แบบคนหมู่มากใช้ได้นะ เนี่ยช่องใหญ่มาก ใส่ทั้งแขนเข้าไปเลยนะฮะ และเนี่ยทุกช่องก็จะมีตัวรัด ตัวรัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้นะ ตัวดึงเนี่ยผมชอบมากนะ ตอนแรกใช้ไม่เป็นจะรู้สึกโง่ๆเลย ดึงจับเนี่ยล็อกเลย ล็อกง่ายๆปึ๊บ เวลาจะเปิดไอ้ตัวล็อกเนี่ยยังไงก็ดึงไม่หลุด ดึงไม่ได้นะ แต่เราจะยกขึ้นมาแค่นี้นะดูนะฮะ แล้วผมใส่อะไรอยู่ข้างในรู้ไหมใส่กระเป๋าของมันอีกอันหนึ่งเลยนะฮะ Outdoor Backpack Peak Design ยี่สิบห้า ลิตร มี สาม สีนะ Black Cloud แล้วก็ Eclipse คือปกติเราจะชินกับ Peak Design คือกระเป๋ากล้องเลยที่มีฟังก์ชันที่เปิดข้างๆ ใช่ไหมหรืออะไรที่หยิบกล้องง่ายๆ ตัวนี้มันคือ outdoor ไงมันเหมือนไม่ใช่กระเป๋ากล้องแต่คุณใส่กล้องได้ ถ้าซื้ออะไรมาใส่เอง ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเปิดอย่างนี้ได้เลย ตัวแผ่นตรงนี้ใหญ่ใหญ่และกว้าง เพื่อที่จะกดรับน้ำหนักได้ ตัวนี้ก็คือใส่มือถือได้ตรงนี้ คือปกติพวกเนี้ยใส่โทรศัพท์ สิบหก Pro Max สิบห้า Pro Max ไม่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยใส่ได้คือ Peak Design เป็นกระเป๋าเจ้าหนึ่งอะที่ซื้อมาแทบต้องอ่านคู่มือ และต้องจำคู่มือด้วยนะ เพราะมันทำได้เยอะมาก มันจะมี hidden function มีช่องซ่อนมีอะไรอยู่ดีมากๆ Peak Design สมัยก่อนที่มันแบ่งเป็นช่องใส่กล้องพวกเนี้ยผมบอกเลยแม่งไม่จุเพราะแผ่นมันหนาไอ้แผ่นนั้นชั้นก็หนา เวลาใส่กล้องแล้วเข้าไปเนี่ยที่มันจะเหลือน้อยมากนะฮะ แต่ตัวเนี้ยผ้าพวกเนี้ยบางมาก แต่แข็งแรงและหนึบมากนะ ตัว สี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า ลิตรเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันตัว ยี่สิบห้า ลิตรเนี่ยตัวเนี้ยปรับไม่ได้ตัว สี่สิบห้า ได้หมดไอ้ที่รัดเอวเนี่ยเราคนโหลดเยอะๆเนี่ยเห็นไหมฮะมันออกแบบดีมากมันมีที่ล็อกใส่เข้าไปเก็บมิดเลย ถ้าจะรัดเอวก็ดึงออกมา ช่องใหญ่ๆของมันเนี่ยข้างหน้ามันก็เป็น center ช่องหนึ่งและขนาดในช่องหนึ่งมันก็จะมีช่องใส่ของในช่องหนึ่งทีหนึ่งอ่ะคือมันเจ๋งจริงครับ อย่างเช่น tech pouch พวกเนี้ยถ้าคุณเอาตะขงตะขอมาเกี่ยวน่ะมันก็จะมีวิธีแบบล็อกข้างๆใส่ข้างๆได้เนี่ยถ้าคุณอยากจะหาพวก camera cube อย่างเงี้ยก็นี่หาซื้อพวกนี้มา ซึ่งผมก็มีเกือบทุกไซส์เพราะว่ากล้องมีหลายไซส์จะเอากล้องเล็กไปหน่อยก็ใช้ cube เล็กๆหน่อยใช่ไหมใหญ่ๆก็เป็น cube ใหญ่ๆไอ้สี Eclipse เนี่ยผมเรียกว่ามันสีนักโทษ พูดเล่นๆนะ แต่คือมันเป็นสีที่เท่นะแต่เอิญเรือนจำเราใช้ backpack เนี่ยเวลาไปต่างประเทศอะถึงได้ใช้ แต่ไอ้กระเป๋าที่จะใช้คือพวก sling ครับใส่กล้อง แต่ปัญหาของผมคือกระเป๋าพี่ที่ใส่คือหนายิ่งเป็นกระเป๋ากล้องอะมันจะมาหนา มันก็จะมีความหนาอยู่นี่ชั้นเดียวนะ แต่พวกกระเป๋าเนี่ยเริ่มจาก เจ็ด ลิตรก่อนใส่ camera cube อย่างนี้ได้เลย เข้าไปเห็นไหมฮะผมชอบไงคือตอนนี้แม่งกลายเป็นกระเป๋ากล้องละเนี่ยใส่ Camera Cube เข้าไปเนี่ยเป็นเหมือนกระเป๋ากล้องละแล้วก็จะหนาๆละแต่ถ้าคุณออกมาเนี่ยบางเหมือน nothing เลยดูสิฮะดูดินี่คือบางแบบให้ดูมือที่ผมบีบกันนะบางแบบมือชนกันได้เลยเห็นไหมฮะดูสิส่วนผมเนี่ยบางทีถ้าผมไม่ใส่ Camera Cube นะผมจะใส่ถุงที่นิ่มๆหน่อยแค่นั้นคุณก็ใส่กล้องได้ละแต่มันก็ไม่ปลอดภัยนะแต่ผมไม่คือไม่เคยทำกล้องตกเนี่ยผมเอาเนี่ย Canon อาร์ ห้า Mark ทู ตัวเบ้งเงี้ย กระเป๋า Peak Design ไม่ต้องเป็นต้องหนาเสมอไปสำหรับผมนะเพราะผมรู้สึกว่า Camera Cube เนี่ยใช้มัน protect อะไรก็จริงปลอดภัยจริงและแนะนำไม่ใช้นะแต่ผมรู้สึกว่าบางทีมันมีความหนาไปปัญหาหนึ่งของ Peak Design ที่ผมเจอคือถ้าเป็นกระเป๋ากล้องล้วนเนี่ยแม้ว่าใส่พวกพาสปงพาสปอร์ตไม่มีกล้องเนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันใบเนี้ยหกลิตรน้ำหนักเท่าไหร่รู้ไหมประมาณเกือบเจ็ดร้อยกรัมแต่ตัวเนี้ยไม่ถึงสามร้อยห้าสิบกรัมอ่ะเบากว่าเท่านึงเลยแน่นอนจะใส่กล้องเนี่ยถ้ากล้องมีค่าแพงมากก็ควรจะใส่กระเป๋ากล้องดีๆแต่ผมจะชอบแบบแผ่นโฟมนิ่มๆมาใส่มาลองเฉยๆแล้วก็ใส่กล้องให้มันมีความจุเยอะที่สุดมีสามสีที่สี Eclipse นะผมสั่ง Black กับ Cloud มาแล้วสำหรับเจ็ดลิตรชอบมากแต่สีนี้แม่งสวยว่ะอาจจะตามไปซื้ออีกอันนี้หลังจากเห็นของจริงตอนแรกนึกว่าแบบเหมือนสีนักโทษ Outdoor Sling เจ็ดลิตรเนี่ยผมว่ามันกำลังอยู่ใน sweet spot หลายๆอย่างข้างหลังเนี่ยใส่ของได้เป็น magnet ใส่มือถือได้ไหมไอ้ตรงช่องข้างหลังเนี่ยใส่ iPhone สิบหก ได้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะตรงเนี้ยข้างหลังเป็น magnet หยิบมาปุ๊บ ถ้าคุณมีกระเป๋ามีเสื้อหนาวขาตั้งกล้องนี่ก็ใส่ที่ตูดตรงนี้เลยให้ดูนี่ฮะดูดิใส่อย่างนี้เลยเนี่ยขาตั้งกล้องขี้เกียจหยิบขาตั้งกล้องขอโทษทีที่ไม่ได้แบบโอ้โหแบบรีวิว demo เต็มเปี่ยมอะไรให้นะคือเป็นเหมือนแบบ preview ดีกว่าเหมาะมากเวลาไปเที่ยวจะ convert กระเป๋ากล้องกลายเป็นกระเป๋าที่แบบวันนี้กูไม่เอากล้องไปก็ตัวนี้เลยแบบนี้บางคนบอกไม่ตื่นเต้นเลยแต่ผมชอบมากตัวเจ็ดลิตรเนี่ยนะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงเลยเพราะมันคือ Peak Design ได้คุณภาพของ Peak Design ซึ่งผมชอบมากอีกใบหนึ่งซึ่งไซส์เนี้ยไม่เคยมีมาก่อนและใบเนี้ยหนักแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมตามหาอะไรอย่างงี้มานานมากๆจริงๆเนี่ยช่องข้างหลังเขาที่เป็น magnetic นะฮะเนี่ยเป็นแม่เหล็กปิดข้างหลังเนี่ยผมใส่ iPhone สิบหก Pro Max แล้วผมก็ใส่ตัวนี้ตัวเนี้ย สองพันแปดร้อย ไม่ถึง สามพัน ผมชอบมากคือกระเป๋าใบนี้คุณบอกโอ้ยมันจะใส่อะไรได้หนึ่งข้างหน้าไม่มีซิปมีที่ใส่กุญแจช่องเนี้ยที่เปิดมาเนี่ยในนี้ก็ยังมีช่องสองช่องนะเห็นไหมกล้อง อาร์ ห้า อันมือมาเนี่ยใส่ได้ไหมเสียใจใส่ อาร์ ห้า ไม่ได้แต่ถ้าใส่พวกกล้อง เอ พี ซี อย่างเงี้ยอ่ะนี่ดูดิผมชอบมากเลยอ่ะมันคือไซส์พอดีกล้องเลยข้างหลังเป็น pad แข็งแรงมากตกได้ไม่เป็นไรแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ protect หน่อยก็คืออาจจะหาแผ่นโฟมบางๆโปะตรงนี้กระเป๋ากล้อง Peak Design อ่ะผมก็ใช้มาตลอดเล็กๆไซส์เล็กๆก็มีแต่ผมชอบในการที่บางครั้งที่ต้องการแบบไม่ใช่เป็นกระเป๋ากล้องอ่ะอยากได้เบาที่สุดแล้วก็อยากได้จุที่สุดตัวนี้เลยเป็นบางมากดูสิบางแบบพนมมือได้อ่ะเห็นไหมฮะนี่แหละมันคือ outdoor sling ที่ Peak Design ตั้งเป้านะฮะไม่ได้กะจะทำกระเป๋ากล้องขายเฉพาะตากล้องอย่างเดียวอยากทำกระเป๋าอะไรที่แบบคนทั่วไปอ่ะทุกคนใช้ได้หมดเน้นเบาฟังก์ชันเยอะทนทานและถ้าคุณจะใช้เป็นกระเป๋ากล้องอย่างที่ผมจะใช้เนี่ยไม่มีใครว่าจะใส่ป้องกันไม่ป้องกันก็ได้ก็แล้วแต่คุณนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมคลั่งไคล้มากและนี่แหละครับต้องบอกเป็นกระเป๋า Peak Design ตัวแรกในชีวิตเลยนะที่เวลาเดินๆอยู่เฮ้ยเอากระเป๋า Peak Design ไปด้วยป่ะนี่เอามานี่ครับผมเอากระเป๋า Peak Design สองลิตรไปด้วยครับพี่ใส่ของได้หมดเลยอ่ะมีอะไรเอกสารเอกสารมาใส่ของใส่ของได้หมดครับพี่อ่ะมาซื้อของเยอะครับพี่ผมเอาเอาเจ็ดลิตรไปด้วยครับพี่นี่ผมเอา Peak Design เจ็ดลิตรไปด้วยครับไม่เป็นไรขอโทษนะอาจจะไม่ได้มีอะไรไป outdoor ให้ดูเยอะแค่มันใส่กระเป๋ากางเกงได้อะก็บ้าไปแล้วอ่ะใช่ปะถ้าอยากเห็นอะไรเจ๋งๆอีกนะหาให้ดูเรื่อยๆเลยสับไข่ด้วยครับ
สับไข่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 ให้ด้วยนะคะ
เนี่ยแล้วของที่รีวิวตะกี้ทั้งหมดนะนะทุกใบเลยนะใส่อยู่ในนี้ฮะใส่จุหมดสบายบือ